ผู้ใดได้สักการะบูชา มีความเชื่อจะดลบันดาลให้เกิดโชคลาภอุดมสมบูรณ์ เป็นผู้มีสติปัญญา เนื่องจากพระสังกัจจายน์ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์ และลาภสักการะเสมอด้วยพระศิวลี ท่านได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศในทางอธิบายความพุทธภาษิต ท่านเป็นอรหันต์ผู้มีปฏิภาณเฉียบแหลม และเนื่องจากเพราะก่อนที่ท่านจะอธิษฐานจิตให้รูปร่างเปลี่ยนแปลง พระสังกัจจายน์มีผิวพรรณดังทองคำ และมีรูปงามละไม้เหมือนพระพุทธเจ้า จนแม้แต่เทพยดา พรหม มนุษย์ทั้งปวงพากันรักใคร่ชื่นชม ท่านให้ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วจึงสวดคาถาบูชาพระสังกัจจายน์หนึ่งจบหรือสามจบก็ได้ จะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธะโภคาวะโห ปาระมิตาโร อิทธิฤทธิ ติตะ มะณะตัง สะระณัง คัจฉามิ อิมินา สักกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธะโภคาวะโห ปาระมิตาโร อิทธิฤทธิ ติตะ มะณะตัง สะระณัง คัจฉามิ อิมินา สักกาเรนะ สาวะกะสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธะโภคาวะโห ปาระมิตาโร อิทธิฤทธิ ติตะ มะณะตัง สะระณัง คัจฉามิ